โอเค เราจะมาแนะนำอะไหล่ชักโครกกันนะครับ อันนี้เป็นชักโครกแบบชิ้นเดียวนะฮะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า one piece นะ one one ก็คือ1 piece ก็คือชิ้นนะฮะ ชักโครก1ชิ้นนะฮะ ชักโครกชิ้นเดียวเอาง่ายๆนะฮะ โอเค หลักๆของสุขภัณฑ์หรือว่าชักโครกเนี่ยมันมีหัวใจหลักๆ มันอยู่แค่ inlet กับ outlet นะฮะ inlet คืออะไร inlet คือชุดทางน้ำเข้านะฮะ ชุดทางน้ำเข้าทำหน้าที่ในการเอาน้ำจากระบบประปาเนี่ยจากวาล์วเนี่ยนะฮะเข้ามาเติมเต็มในแท้งนะฮะอันนี้คือชุดทางน้ำเข้าหรือว่า inlet นะฮะ outlet คือชุดทางน้ำออกนะฮะ ชุดทางน้ำออกทำหน้าที่ในการเอาน้ำในโถเนี่ยไปชำระล้างสิ่งปฏิกูลในโถนะฮะเพื่อให้มัน เกลี้ยงออกไปนะฮะแล้วคราวเนี้ยมันก็จะมีเป็นแบบกดปุ่มเดียวกด 2 ปุ่ม ระบบ Duo Flush ระบบประหยัดน้ำถ่ายเบาถ่ายหนักอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นระบบ wash down เป็นแบบ Duo Flush ก็คือถ่ายเบากับถ่ายหนักนะฮะอันนี้เราทำการเปลี่ยนอะไรเรียบร้อย เดี๋ยวจะมาทดสอบการกด flush ดูนะครับ อันนี้เป็นระบบ wash down wash down ก็คือใช้แรงดันน้ำจากในแท้งหม้อน้ำทั้งหมดเนี่ยนะฮะ กดมาแล้วก็ดันสิ่งปฏิกูลออกไป โดยไม่ต้องอาศัยที่เป็นระบบสูญญากาศเหมือนไซฟอนเจ็ตช่วยในการ flush นะฮะ อันนี้ตักราดได้นะครับ น้ำไม่ไหลไฟไม่ออกเอ้ยน้ำไหลไฟดับ เราสามารถที่จะเอาน้ำมาใส่ถังตักราดได้ แต่ว่าถ้าเป็นไซฟอนเจ็ตถามว่าราดลงไหมราดลงแต่ใช้น้ำในปริมาณที่เยอะนะฮะ บางเคสก็ไม่ลงเลยนะครับ โอเค เปลี่ยนอะไรเรียบร้อยลองมากด flush ดูนะครับ อันนี้เป็น 6 ลิตรนะฮะ แท้งนี้มันบรรจุน้ำได้ 6 ลิตรนะฮะ เพราะว่ามันบอกด้วยเห็นไหม มันจะเขียนบอกอยู่ว่า 6 6L อยู่มุมเนี้ย 6L ก็เลยต้องบอกว่าเป็น 6 ลิตรได้ก่อนนะครับ โอเค กด full flush ก็คือถ่ายหนัก 6 ลิตรนะฮะ ลองกดดูนะครับ โอเค ก็เรียบร้อย นะฮะ รูปแบบแล้วก็ลักษณะการทำงานของ wash down ก็คือ ใช้น้ำในการผลักสิ่งปฏิกูลนะฮะ น้ำประมาณ 70%เนี่ยจะออกที่ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะฮะ และอีก 30%เนี่ยจะเป็นตัวล้างขอบโถเพื่อให้มันเกลี้ยงเกลาขึ้นนะฮะ 70%ออกจากด้านหลังออกจากด้านหน้า แล้วก็เป็นตัวดันสิ่งปฏิกูลออกไปนะ 30%จะล้างขอบโถให้มันสะอาดขึ้นนะครับ โอเค เรียบร้อย